สวัสดีครับ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้มาพบกับครูเด่นในรายวิชาคณิตศาสตร์ครับเด็กๆ วันนี้ครูเด่นจะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหารนะครับเด็กๆ ไปดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยนะครับ มีคัพเค้ก 20 ชิ้น จัดใส่กล่อง 5 กล่อง กล่องละเท่าๆกัน จะจัดคัพเค้กได้กล่องละกี่ชิ้นครับเด็กๆ ไปดูกันเลยนะครับ 1 ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนครับเด็กๆ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรครับ ก็คือมีคัพเค้ก 20 ชิ้น ใช่ไหมครับ จัดใส่กล่อง 5 กล่อง กล่องละเท่าๆกัน นะครับเด็กๆ ก็จะเป็นอะไรครับ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์ต้องการอะไรครับ ถามคือโจทย์ต้องการใช่ไหมครับ ก็คือจะจัดคัพเค้กได้กล่องละกี่ชิ้นนั่นเองนะครับเด็กๆ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมครับ ต่อไปเลยนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะครับเด็กๆ วางแผนอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีเท่าไหร่ครับ เรารู้ใช่ครับว่าคัพเค้กมีทั้งหมด 20 ชิ้น ก็คือจัดแบ่งใส่กล่อง กล่องละเท่าไหร่ครับ 5 1 ได้เท่าไหร่ครับ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 เกินใช่ไหมลูกดังนั้นก็คือเด็กๆพอจะทราบแล้วว่าจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับเด็กๆ ไปดูกันเลยครับ ก็คืออะไรครับ ข้อที่ 3 ก็คือการแก้ไขปัญหาเมื่อเราไปครับ แก้ไขปัญหา ข้อแรกเลยก็คือประโยคสัญลักษณ์ของเราใช่ไหมครับ แก้ปัญหาก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ของเราคือเท่าไหร่ครับ 20 หาร 5 ใช่ไหมลูก 5 เท่าไหร่ได้ 20 นั่นเอง มาดูเลยครับ วิธีทำก็คือมีคัพเค้ก 20 ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันก็คือ 5 กล่องใช่ไหมครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ กล่องละ 4 ชิ้นนั่นเอง เพราะว่า 5 4 20 ใช่ไหมครับเด็กๆ เก่งมากเลยครับ ดังนั้นตอบคืออะไรครับ จะไปครับ จะจัดคัพเค้กได้กล่องละ 4 ชิ้นนั่นเองนะครับเด็กๆ การตรวจสอบความอะไรครับ สมเหตุสมผลของคำตอบนะครับเด็กๆ ก็คืออะไรครับ คัพเค้กกล่องละ 4 ชิ้น จัดใส่กล่อง 5 กล่องใช่ไหมครับ รวมคัพเค้กทั้งหมดก็คือเท่าไหร่ครับ5คูณ4เท่ากับ20ชิ้นนั่นเองนะครับดังนั้นคือไปครับตรงตามโจทย์ที่กำหนดให้นะครับเด็กๆนี่คือการตรวจคำตอบนะครับ ต่อไปไปดูข้อที่2เลยนะครับเด็กๆข้อที่2คือมีตุ๊กตาหมี14ตัวนะครับจัดใส่ถุง3ใบใบละเท่าๆกัน จะจัดตุ๊กตาหมีได้ถุงละกี่ตัว และเหลือตุ๊กตาหมีกี่ตัวครับเด็กๆไปดูกันเลยนะครับ1เลยก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับ อย่าลืมวิเคราะห์ก่อนใช่ไหมครับเมื่อเราได้โจทย์มาแล้วเราต้องวิเคราะห์ว่าอย่างไร1คือสิ่งที่อะไรครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือกำหนดอะไรมาบ้างก็คือจำนวนของหมีใช่ไหมครับ จำนวนของหมี14ตัวแล้วจัดใส่ถุง3ใบใบละเท่าๆกันนั่นเองก็คือต่อไปคืออะไรครับ สิ่งที่โจทย์ถามโจทย์เขาต้องการอะไรครับเด็กๆโจทย์เขาต้องการว่าอะไรครับ จะจัดตุ๊กตาหมีได้ถุงละกี่ตัวและเหลือตุ๊กตาหมีกี่ตัวนั่นเองนี่คือสิ่งที่โจทย์เขาถามมาใช่ไหมครับ ดังนั้นก็คือในโจทย์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น2ส่วนคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามเด็กๆอย่าลืมนะครับ ต่อไปเลยนะครับก็คือข้อที่2คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาทำอย่างไรไปดูเลยนะครับ ก็คือ ตุ๊กตาหมีมีอยู่ทั้งหมด สมมตินะครับมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ14ตัว3เห็นไหมครับก็จะแบ่งเป็น3กลุ่ม3เท่าไหร่ได้14นั่นเอง3เท่าไหร่ได้14ครับ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15เกินใช่ไหมครับเด็กๆ3 4 12นะครับไปดูกันเลยครับหัวข้อที่3ก็จะเป็นอะไรครับการแก้ ปัญหานะครับเด็กๆการแก้ปัญหาก็คือก่อนอื่นเราจะต้องทำประโยคสัญลักษณ์ก่อนใช่ไหมครับ เก่งมากครับประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คืออะไรครับเด็กๆเด็กๆตอบแล้วก็คือ14หาร3นั่นเองใช่ไหมครับ ไปดูต่อเลยวิธีทำคือ มีหมี อะไรครับมีตุ๊กตาหมีอยู่เท่าไหร่ครับ14ตัว จัดใส่ถุงถุงละเท่าๆกันก็เป็นครับ3ใบนั่นเอง จะจัดตุ๊กตาหมีใส่ถุงได้เท่าไหร่ครับก็คือ14หาร3ก็จะได้เท่าไหร่ครับ4เศษ2อ้าว4เศษ2ได้อย่างไรครับก็คือ3เท่าไหร่ได้10เท่าไหร่ครับ3เท่าไหร่ได้14ก็คือ3 4 12 12ในใจก็ยกขึ้นมา13 14เห็นไหมครับมันก็เศษเท่าไหร่ลูกเศษ2นั่นเองใช่ไหมครับนะคำตอบได้ถูกต้องเลย ดังนั้นไปครับจัดตุ๊กตาหมีได้ถุงละ4ตัวและเหลือตุ๊กตาหมีเป็นครับ2ตัวนั่นเองดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นไงครับจัดตุ๊กตาหมีได้ถุงละ4ตัวแล้วก็เหลือตุ๊กตาหมีเท่าไหร่ครับ2ตัวนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูว่าคำตอบที่เราได้ถูกต้องหรือเปล่าเราต้องไปทำข้อที่4ต่อเลยก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองนะครับก็คืออะไรครับ จะจัดตุ๊กตาหมีใส่ถุง3ใบใบละ4ตัวใช่ไหมครับเด็กๆรวมเป็นตุ๊กตาหมีทั้งหมดก็คือ4คูณ3เท่ากับ12นั่นเองนะครับแต่เป็นครับ4คูณ3ได้เท่ากับ12มันยังไม่พอเพราะว่าเป็นครับรวมตุ๊กตาหมีที่เหลืออีกกี่ตัวครับ2ตัวนั่นเองใช่ไหมครับเด็กๆดังนั้นเป็นตุ๊กตาหมีทั้งหมด12บวก2เท่ากับ14ตรงตามโจทย์ไหมครับเด็กๆตรงตามโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ ต่อไปเลยนะครับคุณเด็กก็จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดนะครับวันนี้คือวันจันทร์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะครับเด็กๆก็เขียนเลข 0 ถึงเลข 9 ไทย แล้วก็ต่อไปคือเลข 0 ถึงเลข 9 อาราบิกเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับก็คืออะไรครับแสดงวิธีทำแสดงวิธีทำข้อที่ 1 เลยนะครับเด็กๆนี่คือแบบฝึกหัดแล้วนะครับ ช่างตัดเสื้อมีผ้า 14 เมตร ตัดเสื้อตัวละ 2 เมตรจะได้เสื้อเท่าไหร่ครับกี่ตัวครับเด็กๆก่อนอื่นเราต้องไปทำอะไรครับ เก่งมากครับก็คือประโยคสัญลักษณ์นั่นเองประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็จะได้เป็น14หาร2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ไปดูวิธีทำเลยครับเด็กๆอย่าลืมเขียนวิธีทำนะลูกวิธีทำให้ตรงกับเลข1นะครับให้ตรงกันกับเลข1นะครับ ดังนั้นก็คืออะไรครับ ช่างตัดเสื้อมีผ้า14 เมตรบรรทัดที่1เลยนะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เว้นบรรทัดแล้วก็ต่อไปคือบรรทัดที่2คือตัดเสื้อไปครับ ตัวละ2เมตร แล้วก็เว้นบรรทัดนะครับเด็กๆต่อไปก็จะเหลือไปครับช่างตัดเสื้อได้เสื้อ14หาร2เท่ากับ7นั่นเองนะครับเท่าไหร่ใช่ไหมครับเด็กๆ2เท่าไหร่ได้14ก็คือ2 7 14นั่นเองนะครับเด็กๆดังนั้นก็คือถูกต้องนะครับดังนั้นไปครับคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็นนะครับช่างตัดเสื้อ ได้เสื้อ7ตัวนั่นเองนะครับเด็กๆเก่งมากเลยครับเด็กๆเด็กๆพยายามเขียนตัวหนังสือให้สวยงามนะครับเด็กๆต่อไปไปดูข้อที่2กันเลยนะครับ ข้อที่2คืออะไรครับไปดูเลยกล้องซื้อขนมเฮ้ยขอโทษด้วยนะครับเด็กๆกล้องซื้อนมสดชนิดเดียวกันมาไปครับ7กล่องเป็นเงิน56บาท นมสดราคากล่องละกี่บาทครับเด็กๆก่อนอื่นทำไงครับ เก่งมากครับเหมือนเดิมเลยก็คือประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ56หาร7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง บรรทัดต่อไปก็คือการแสดงวิธีทำใช่ไหมครับ คืออะไรครับ กล้องซื้อนมสดเป็นเงินเท่าไหร่ครับ โทษนะครับ56 บาทนั่นเอง ต่อไปบรรทัดที่2เลย ซื้อนมสดชนิดเดียวกันกี่กล่องครับเด็กๆ7กล่องนะครับเด็กๆเท่าไหร่ครับทีนี้คือ7เท่าไหร่ได้56 7เท่าไหร่ได้56ก็คือเท่าไหร่ครับ คิดสิลูก7เท่าไหร่ได้56ครับ เก่งมากครับเด็กๆก็คือดังนั้นก็คือนมสดราคากล่องละเท่าไหร่ครับ56หาร7ก็คือได้เท่ากับ8บาทนั่นเอง7 8 56หรือ8 7 56นั่นเองนะครับเด็กๆดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะอะไรครับ นมสดราคากล่องละ8บาทนั่นเอง เป็นไงบ้างครับเด็กๆเด็กๆทำทันกันไหมครับ ค่อยๆทำนะครับเด็กๆครับผม สำหรับคลิปนี้ครูเด่นขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ